สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋า มาพบกับช่องสไตล์เอื้อยหล้านะจ๊ะเนาะ มื้อนี้จะพามากินก๋วยจั๊บจ้ะ ก๋วยจั๊บอันเจ๊ออนเนาะจ้ะเนาะ พี่ออนจ้ะ ทั้งซื้อทั้งให้เนี่ยจ้ะพี่น้อง หลายๆ อีหลี เนี่ยพี่น้อง เต็มถาดเลยจ้ะ ใส่บักพริกแดงจึ่งขึ่งเลยจ้ะพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้ะ ก๋วยจั๊บจ้ะ เพิ่นใส่ไอ้ปีกไก่แทนขาไก่เนาะ ปีกสุดน่ะนะพี่น้อง เนี่ย แซ่บพี่น้อง ของเพิ่นน่ะ แซ่บจ้ะ ใกล้ๆ บ้านแหละ อยู่เขาฉกรรจ์เด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดจะกินก็สั่งเพิ่นได้จ้ะ แซ่บอีหลีพี่น้อง มาเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เผ็ด ใส่พริกแดงจึ่งขึ่งเด้อพี่น้อง ลองใส่พริกเบิ่ง หลายส่ำนี่มันสิเผ็ดส่ำใดพี่น้อง ใส่มือเลย กินถั่วงอก หลายๆ อีหลีพี่น้อง เครื่องแบบเน้นๆ น่ะ พี่น้องเอ้ย ของเพิ่นก็แซ่บเด้ แต่เวลากินประจำพี่น้อง บ่ต้องปรุงเครื่องเด้อพี่น้อง ใส่แต่พริก แซ่บ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อจ้ะ ไข่พี่น้อง ก๋วยจั๊บเอาไก่เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ เต้าหู้ คือแบบ ใส่พริกเผ็ดๆ กินนอน ช่วงบ่ายเลยพี่น้อง มาเลยจ้ะพี่น้องจ้า กินนำสไตล์เอื้อยหล้าด้วยจ้ะเด้อ แซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะ ก่อนอื่นก็ฝากขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อจ้ะเด้อ ที่สไตล์เอื้อยหล้ายังบ่ได้ตอบคอมเมนต์เลยจ้ะเด้อ เพราะว่าสไตล์เอื้อยหล้ายังบ่ว่าง ภารกิจหลายหลายพี่น้อง เฮ็ดงานกลางคืนแล้วก็มาเฮ็ดงานเว็นนำจ้ะ เพื่อความอยู่รอดของมนุษย์เฮาเนาะพี่น้องเนาะ เห็นใจสไตล์เอื้อยหล้าเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า บ้านไกลทางเนาะพี่น้อง จะมีเสียงรบกวนเด้อจ้ะเด้อ แซ่บพี่น้อง เหี่ยปากเลยพี่น้อง คำใหญ่โพด แซ่บ พอส่ำนี้นะจ๊ะเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า เพื่อเป็นกำลังใจสไตล์เอื้อยหล้านะจ๊ะเนาะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ